สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่จวดพี่น้องจวดซานาบ่มีดอกซานนี่จวดอย่างเดียวหงแดงยิ้มหวานนะครับเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ไป1-1นะครับหงแดงของเราทิ้ง5แต้มนะครับหวานเจี๊ยบสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับคู่แรกบอร์นมัธเปิดบ้านเสมอนิวคาสเซิล 0-0 ซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านเสมอแอสตันวิลล่า 1-1 และคู่ดึกนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ 1-1 ทำให้หงแดงลิเวอร์พูลของเรายิ้มหวานนะครับกินหยังกระแซบแล้วพี่น้องเอ่ยเราไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลของพวกเรากันต่อเลยนะฮะ ไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับจ่าฝูงเลือดนักสู้หงแดงบินสูงทิ้งปืนใหญ่5แต้มสัญญาณแชมป์มาไวผ่านไปเพียง5นัดนะครับแต่ช่องว่างบนหัวตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเริ่มส่งสัญญาณอันตรายหงแดงลิเวอร์พูลทะยานยึดจ่าฝูงอย่างแข็งแกร่งทิ้งห่างคู่ปรับตลอดกันอย่างเป็นใหญ่อาร์เซนอลไปแล้วถึง5คะแนนเต็มต่อย้ำถึงความจริงที่ว่าเครื่องจักรสีแดงกำลังเดินเครื่องร้อนแม้ฟอร์มโดยรวมจะยังไม่เข้าที่เข้าทางก็ตามนะฮะหวานเจี๊ยบ ฟอร์มไม่เต็มร้อยแต่หัวใจเกินล้านจิตวิญญาณแชมป์ของหงแดง แม้รูปเกมจะยังตะกุกตะกักนะครับแต่ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตได้แสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ของผู้ชนะอย่างแท้จริงการเฉือนชนะเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ 2-1 แบบเสียวหูดากทำให้พวกเขากลายเป็นทีมเดียวที่กวาด 15 คะแนนเต็มจาก 5 นัดแรก น่าทึ่งที่ชัยชนะส่วนใหญ่ของพวกเขาในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นในลีกหรือเวทียุโรปล้วนแล้วแต่มาจากการปลิดชีพคู่แข่งในช่วงท้ายเกมนี่คือสัญญาณของทีมที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งเกินร้อยพร้อมบทขยี้บี้แหลกเพื่อ3คะแนนได้เสมอแม้สถานการณ์จะไม่เป็นใจ ปืนใหญ่เครื่องสะดุดความจริงที่เจ็บปวดหลังผ่านมา5เกม ในทางกลับกันนะครับอาร์เซนอลกลับทำแต้มหลุดมือไปแล้วถึง2ครั้งแม้การเปิดบ้านยื้อเสมอกับแมนซิตี้ 1-1 ในช่วงทดเจ็บจะดูเหมือนเป็นผลงานที่น่าพอใจแต่มันคืออีกหนึ่งเกมที่พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ทำให้ตอนนี้ต้องไล่ตามหูดากลิเวอร์พูลถึง5แต้มแล้วซึ่งเป็นระยะห่างที่น่ากังวลตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทสถานการณ์ยิ่งน่าเป็นห่วงเมื่อมองไปที่แมนซิตี้แชมป์เก่าที่ฟอร์มหลุดอย่างน่าใจหายร่วงไปอยู่อันดับที่9ตามหลังลิเวอร์พูลถึง8คะแนนกลายเป็นโอกาสทองที่อาร์เซนอลควรจะฉกฉวยแต่พวกเขากลับทำไม่ได้ เมื่อตัวเลขไม่โกหกสถิติฟ้องหงแกร่งขึ้นปืนแผ่วลงหากเทียบกับโปรแกรมเดียวกันในฤดูกาลที่แล้วตัวเลขยิ่งตอกย้ำถึงความแตกต่าง ลิเวอร์พูลเก็บแต้มได้ดีขึ้น4คะแนนอาร์เซนอลเก็บแต้มได้น้อยลง4คะแนน สถิตินี้สะท้อนเห็นถึงพัฒนาการของลิเวอร์พูลที่เรียนรู้ที่จะปิดเกมได้เฉียบคมขึ้นในขณะที่อาร์เซนอลยังคงวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆคือความไม่สม่ำเสมอแม้ฤดูกาลนี้จะยังอีกยาวไกลนะครับแต่การทิ้งห่าง5คะแนนตั้งแต่เนิ่นๆคือความได้เปรียบอันมหาศาลทางจิตวิทยาที่ลิเวอร์พูลกุมไว้ในมือและเป็นการบ้านข้อใหญ่ที่อาร์เซนอลต้องรีบแก้ไขโดยด่วนนะโอ้โห หวานเจี๊ยบแล้วครับแบบนี้พี่น้องเอ้ย เฮามีโอกาสคว้าดับเบิลแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วครับพี่น้อง ลิเวอร์พูลผงาดจ่าฝูงที่5แต้มเปิดโปรแกรม5นัดชี้ชะตาเทียบหมัดต่อหมัดอาร์เซนอลแมนซิตี้ใครจะรอดใครจะร่วง หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับตอกย้ำชัยชนะในศึกเมอร์ซีไซด์สเตมี่แมตช์โดยการเปิดบ้านเชือดเอเวอร์ตัน 2-1 แบบเสียหูดากอีกแล้วส่งผลให้พวกเขาทะยานยึดบัลลังก์จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างสง่างามพร้อมฉีกแต้มหนีคู่แข่งสำคัญไปไกลถึง5คะแนนเต็มแล้วหลังจากสถานการณ์เข้าทางอย่างจังในเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ที่อาร์เซนอลเปิดบ้านไล่เจ้าแมนซิตี้ในช่วงทดเจ็บสุดดราม่าที่เอมิเรตสเตเดียม1แต้มที่เปลี่ยนทุกอย่างในเกมหยุดโลกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลเกือบต้องน้ำตาตกในบ้านของตัวเองหลังถูกเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ยิงให้แมนซิตี้ขึ้นนำตั้งแต่ครึ่งแรกและทำท่าว่าจะเก็บ3แต้มกลับออกไปได้สำเร็จแต่แล้วกาเบรียลมาตินเนลลี่ก็สวมบทซูเปอร์ฮีโร่ซัดประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บปล้นชัยจากทัพเรือใบสีฟ้าทำให้ทั้งสองทีมต้องแบ่งกันไปทีมละแต้ม ผลเสมอในนัดนี้นะครับส่งผลให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นผู้ชนะที่แท้จริงของสัปดาห์นี้แต่บัลลังก์นี้จะมั่นคงแค่ไหนบทพิสูจน์ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นและนี่คือโปรแกรม5นัดข้างหน้าที่จะเป็นตัวชี้วัดอนาคตของทั้ง3ทีม วิเคราะห์เส้นทาง5นัดข้างหน้าใครเจองานช้าง เราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลจ่าฝูงเส้นทางสุดหฤโหดถือเป็นบททดสอบของจริงสำหรับจ่าฝูงพวกเขาต้องเจอกับโปรแกรมสุดโหดที่อาจทำให้ตำแหน่งสั่นคลอนได้ทุกเมื่อโดยเฉพาะ2เกมเยือนติดต่อกัน และปิดท้ายเดือนตุลาคมด้วยศึกแดงเดือดที่มีความหมายมากกว่า3คะแนน เราไปดูโปรแกรมลิเวอร์พูล5นัดต่อไปมีดังนี้นะครับนัดที่1จะออกไปเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์ควันที่27กันยายนนัดที่2จะออกไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์วันที่4ตุลาคมนัดที่3จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่19ตุลาคมนัดที่4จะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่เจเทคคอมมูนิตี้สเตเดียมในวันที่25ตุลาคม และนัดที่5เปิดบ้านแอนฟิลด์พบกับแอสตันวิลล่าในวันที่1พฤศจิกายน ต่อไปไปดูโปรแกรมของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลรองจ่าฝูงบททดสอบสำคัญในการไล่บี้ ทัพปืนใหญ่มีโปรแกรมหนักเบาสลับกันไปนะครับแต่การไปเยือนทีมแกร่งอย่างนิวคาสเซิลก็ถือเป็นเกมวัดใจก่อนที่จะกลับมาเล่นในบ้านเพื่อเก็บแต้มสำคัญนี่คือโอกาสที่พวกเขาจะทำคะแนนเพื่อกดดันลิเวอร์พูลต่อไปเราไปดูโปรแกรม5นัดต่อไปของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลกันเลยนะครับ นัดที่1จะออกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เซนต์เจมส์พาร์ควันที่28กันยายนนัดที่2จะเปิดเอมิเรตสเตเดียมบ้านตัวเองพบกับเวสต์แฮมวันที่4ตุลาคม นัดที่3จะบุกไปเยือนฟูลแลมที่วิคาเรตโรด ในวันที่18ตุลาคม นัดที่4นะครับจะเปิดบ้านเอมิเรตสเตเดียมพบกับคริสตัลพาเลซวันที่6ตุลาคม และนัดที่5จะออกไปเยือนเบอร์ลี่ในวันที่1พฤศจิกายน ต่อไปไปดูแมนซิตี้กันหน่อยนะครับอันดับที่ 3 โอกาสทองในการเก็บแต้มดูว่าเรือใบสีฟ้าจะเจองานเบาสุดในบรรดา 3 ทีมลุ้นแชมป์นะครับการได้เล่นในบ้านถึง 3 เกมจาก 5 นัด คือโอกาสทองในการเก็บแต้มตุนให้ได้มากที่สุดเพื่อไล่จี้ช่องว่าง 5 คะแนนและรอคอยความผิดพลาดของคู่แข่ง เราไปดูโปรแกรม 5 นัดต่อไปของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้กันเลยนะครับ แมตช์ที่ 1 นะครับ เปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับเบอร์ลี่วันที่ 27 กันยายน เกมที่ 2 จะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ 5 ตุลาคมเกมที่ 3 เปิดบ้านต้อนรับการเยือนเอเวอร์ตันวันที่ 18 ตุลาคมเกมที่ 4 ออกไปเยือนแอสตันวิลล่าวันที่ 6 ตุลาคมและเกมที่ 5 เล่นในบ้านตัวเองเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของปอนมัดวันที่ 2 พฤศจิกายน นี่คือ 5 นัดที่จะกำหนดทิศทางลมของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้อย่างแท้จริงนะครับแฟนบอลห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะฮะหวานเจี๊ยบ เนวิลฟันธงหงแดงยิ้มหวานคือผู้ชนะตัวจริงหลังปืนเรือกอดคอกันเจ้า ศึกบิ๊กแมตช์ที่เอมิเรตสเตเดียมระหว่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จบลงด้วยผลเสมอ 1-1 อาจเป็นเกมที่แฟนบอลทั้งสองทีมต้องขมวดคิ้วแต่สำหรับแกรี่เนวิลกูรูลูกหนังชื่อดังและตำนานแมนยูกลับชี้ชัดว่ามีเพียงทีมเดียวที่รับประโยชน์ไปเต็มๆนั่นคือลิเวอร์พูลจ่าฝูงของตารางดราม่าทดเจ็บผลเสมอที่ไม่มีใครต้องการเกมยูโรที่จบลงแบบสุดช็อกหลังจากที่เออร์ลิง บราวท์ฮาแลนด์ยิงให้กับแมนซิตี้บุกนำตั้งแต่ต้นเกมและดูเหมือนว่าแท็กติกสุดรัดกุมของเป๊ปกัวเดียล่าที่ยอมทิ้งการครอบครองบอล เหลือเพียง 32.8% ซึ่งต่ำที่สุดในยุคของเขากำลังจะส่งให้เรือใบสีฟ้าคว้าชัยชนะได้สำเร็จอยู่แล้ว แต่แล้วในช่วงวินาทีสุดท้ายของการทดเวลาบาดเจ็บกาเบรียลมาตินเนลลี่ตัวสำรองทีเด็ดของอาร์เซนอลก็สวมบท super sub ซัดประตูตีเสมออย่างเหลือเชื่อทำให้ทั้งสองทีมต้องแบ่งแต้มกันไปแบบเจ็บแสบผลลัพธ์ที่ไม่มีใครพอใจโดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์บีบให้พวกเขาห้ามแพ้เพื่อไล่ตามลิเวอร์พูลให้ทัน มุมมองของแกรี่เนวิลลิเวอร์พูลนั่งรับส้มหล่นยิ้มหวานอยู่ที่บ้านเป๊ป กัวร์ดิโอล่าคงได้แต่ส่ายหัวเนวิลกล่าวหลังจบเกมเขาวางหมากเพื่อปิดเกมนี้ให้ได้ในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายและเกือบทำได้แล้วแต่นี่คือเกมที่หนักหนาสาหัสของจริงและท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลคือผู้ชนะที่แท้จริงจากผลการแข่งขันในค่ำคืนนี้ ผลเสมอที่เกิดขึ้นทำให้ลิเวอร์พูลโกยแต้มหนีห่างอาร์เซนอลไปเป็น 5 คะแนนและทิ้งแมนซิตี้ไปถึง 8 คะแนนเต็มแม้จะเพิ่งผ่านไปเพียง 5 เกมแต่นี่คือช่องว่างมหาศาลที่สร้างความได้เปรียบทางจิตวิทยาให้กับหงส์แดงอย่างปฏิเสธไม่ได้ สถานการณ์ของลิเวอร์พูลยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหลังจากที่พวกเขาเพิ่งโชว์ฟอร์มแกร่งบทเอาชนะเอเวอร์ตัน 2-1 ในศึกเมอร์ซี่ไซด์เดอร์บี้แมตช์สุดเดือดเมื่อวันเสาร์ทำให้ทีมของอาร์เนอ สล็อตเดินหน้าเก็บชัยชนะรวด 100% ในลีกต่อไป เป๊ปโอดตารางแข่งสุดโหดทำพิษหลังจบเกมเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับก็ได้ออกมาตัดพ้อถึงโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่นโดยเชื่อว่าทีมของเขามีเวลาพักไม่ถึง 72 ชั่วโมงหลังกรำศึกหนักกับนาโปลีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์แน่นอนนะครับว่าตารางคะแนนส่งผลกระทบเป๊ปกล่าวนักเตะของเราบาดเจ็บมากมายหลายคนเพิ่งกลับมาจากทีมชาติมันส่งผลต่อการเตรียมทีมแต่ถ้าคุณจะบอกว่านี่คือข้อแก้ตัวของเราก็แล้วแต่กูบ่เงิด คำพูดของเป๊ปยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าสถานการณ์ของฝั่งเรือใบสีฟ้ากำลังเผชิญกับการท้าทายรอบด้านสวนทางกับลิเวอร์พูลที่กำลังทะยานไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะโอ้โห สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของพวกกูเด้อหวานเจี๊ยบ ด่วนตกลงมึงเสียทีมใดนี่บักหัวดอสะเทือนแอนฟิลด์กาลเกอร์ตำนานหงส์ทำช็อกชี้อาร์เซนอลคือทีมที่แกร่งที่สุดไม่ใช่ลิเวอร์พูลโอ้ยบักหูขี่หูดาก หากปากกาเซียนทุกสำนักแม้ลิเวอร์พูลนะครับจะครองบัลลังก์แชมป์เก่าและนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกด้วยสถิติชนะ 100% แต่เจมี่กาลเกอร์ไอคอนแห่งเดอะค็อปกลับออกมาเยือนระเบิดลูกใหญ่ประกาศกร้าวว่าคู่แข่งตลอดกาลอย่างอาร์เซนอลต่างหากที่มีขุมกำลังนักเตะที่แข็งแกร่งและน่ากลัวที่สุดในเกาะอังกฤษชั่วโมงนี้นะฮะ เบื้องหลังงบประมาณ 400 ล้านปอนด์หงแดงสร้างทีมหรือแค่เปลี่ยนถ่าย ในตลาดนักเตะที่ร้อนระอุที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตได้ทุ่มเงินมหาศาลกว่า 400 ล้านปอนด์กวาดนักเตะใหม่ถึง 10 รายพร้อมทำลายสถิติเกาะอังกฤษถึง 2 ครั้งซ้อนกับการคว้าตัวฟลอเรนเวียตและอเล็กซานเดอร์อิซัก อย่างไรก็ตามการทุ่มทุนครั้งนี้สวนทางกับการปล่อยซูเปอร์สตาร์แถวหน้าออกจากทีมไม่ว่าจะเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์โนลุยดิอาร์ตและดาวินนูนเยสซึ่งทำเงินกลับเข้าคลังสโมสรกว่า 250 ล้านปอนด์ทำให้ตัวเลขการใช้จ่ายสุทธิของพวกเขาก็ยังน้อยกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำ ปืนใหญ่เสริมทัพสุดอันตราย ขุมกำลังเชิงลึกที่น่าสะพรึงกลัว แต่ฝั่งอาร์เซนอลก็ไม่น้อยหน้าอัดฉีดงบเกือบ 255 ล้านปอนด์เสริมทัพด้วยนักเตะคุณภาพคับแก้วทั้งเอริซี่เอเซ่วิกเตอร์โยเคเรสมาตินซูเบมดีและอีกมากมายจะทำให้ขุมกำลังของพวกเขาล้นทะลักไปด้วยนักเตะระดับท็อป เจ้าเหตุผลกาลเกอร์ทำไมทีมสำรองปืนใหญ่ถึงน่ากลัว กาลเกอร์ได้วิเคราะห์ผ่านสกายสปอร์ตถึงเหตุผลที่เขามองว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าลิเวอร์พูลอย่างน่าสนใจ ผมนั่งดูรายชื่อตัวสำรองของอาร์เซนอลแล้วตรงทึ่งกาลเกอร์กล่าวพวกเขามีผู้เล่นระดับคุณภาพ 5-6 คนบนม้านั่งสำรองที่สามารถเปลี่ยนลงมาแล้วทีมแทบไม่เสียสมดุลเลยแม้แต่น้อย คุณดูอย่างเอเซ่สิเขาแทบจะไม่ได้ลงเล่นเลยทั้งที่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากนี่แสดงให้เห็นว่าทีมของพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ผมเชื่อจริงๆว่านี่คือขุมกำลังที่ดีที่สุดในประเทศนี้และอย่าลืมว่าพวกเขายังไม่มีทั้งโอเลนการ์ด ฮาแวร์ตและเมซุตที่เจ็บอยู่ด้วยซ้ำ ทีมสำรองของพวกเขาก็ดีพอๆกับทีมตัวจริงเลยแม้ว่าในความเป็นจริงอาร์เซนอลเพิ่งจะบุกไปพ่ายลิเวอร์พูล 1-0 เมื่อเดือนที่แล้วและมีคะแนนตามหลังอยู่ถึง 5 แต้มแต่คำกล่าวของคาร่าในครั้งนี้ก็เปรียบเสมือนการจุดไฟให้สมรภูมิการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัย ชัดเจนนะลิเวอร์พูลยืนการโรเบอร์สันไม่ใช่สำหรับการขายหน้าหนาวนี้แต่ตาหมีซุ่มรอฉกฟรีซัมเมอร์หน้าสำหรับทุกข่าวลือนะครับเดอะค็อปทั่วโลกสบายใจได้เมื่อมีรายงานยืนยันเสียงแข็งว่าแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายพลังม้าชาวสกอตแลนด์จะยังคงปักหลักในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปจนจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแม้ว่าอนาคตระยะยาวของเขาจะยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ก็ตาม ตาหมีไม่รีบแต่รอจังหวะตะคุบฟรีแม้แอตเลติโกมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งศึกแลนด์กับสเปนจะแสดงความสนใจในตัวร็อบโบอย่างชัดเจนแต่จากการรายงานล่าสุดของพีทโอรุกผู้สื่อข่าววงในแห่งฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยว่าทีมของดิโก้ซิเมโอเน่ไม่มีแผนที่จะยื่นข้อเสนอใดๆในตลาดเดือนมกราคมนี้ เหตุผลก็คือพวกเขายังมีมัตเตโอรุกเจรีและชาบี้กาลันเป็นตัวเลือกในตำแหน่งเดียวกันอยู่แล้วอย่างไรก็ตามแผนการที่แท้จริงของทัพตาหมีคือการเฝ้ารอคอยอย่างใจเย็นเพื่อเปิดฉากเจรจาข้อตกลงล่วงหน้ากับโรเบอร์สันในเดือนมกราคมทันทีที่เขามีสิทธิ์คุยกับสโมสรต่างแดนได้เพื่อคว้าตัวไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 ศึกในแอนฟิลด์และคุณค่าที่ยังไม่หมดไปการมาถึงของมิลอส เคอร์เกสที่ได้รับการลงสนามอย่างต่อเนื่องทำให้สถานการณ์ตัวจริงของโรเบอร์สันถูกท้าทายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและเป็นที่มาของข่าวลือการย้ายทีมครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนะครับโอรุกย้ำว่าผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลคงไม่ต้องการเสียโรเบอร์สันไปในตอนนี้เพราะผมยังรู้สึกว่าเขายังมีบทบาทสำคัญที่แอนฟิลด์อยู่ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าแม้จะมีการแข่งขันที่สูงขึ้นแต่ประสบการณ์และความเป็นผู้นำของเขาก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทีมขาดไม่ได้ในฤดูกาลนี้ บทสรุปที่ยังไม่จบแม้แฟนบอลจะโล่งใจได้ว่าแอนดรูว์ โรเบอร์สันจะยังคงสวมเสื้อหงส์แดงสู้ศึกเป็นจนจบฤดูกาลแต่สงครามแย่งชิงลายเซ็นของเขานอกสนามก็กำลังเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้และมันจะเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งนะฮะ กระหึ่มโลกแฟนบอลหงส์ชูไรอัน กราเฟนแบร์กคือมิดฟิลด์เบอร์หนึ่งของโลก เห็นด้วยครับพี่น้องเบอร์หนึ่งของโลกแล้วครับตอนนี้ฟอร์มเทพจนต้องสถาปนาโดยก็พร้อมใจกันยกกราเฟนแบร์กขึ้นแท่นมิดฟิลด์เบอร์หนึ่งของโลก กระแสความร้อนแรงในสนามแอนฟิลด์ณเวลานี้คงไม่มีใครเกินไรอัน กราเฟนแบร์กไปได้หลังระเบิดฟอร์มสุดมหัศจรรย์คว้านักเตะยอดเยี่ยมประจำเกมลีก2นัดติดต่อกันจนเหล่าเดอะค็อปทนไม่ไหวพร้อมใจกันส่งเสียงยกย่องให้เขาเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในโลกณวินาทีนี้ไปแล้ว การถือกำเนิดใหม่ภายใต้อาร์เนอ สล็อตนี่คือผลงานชิ้นโบแดงของอาร์เนอ สล็อตกุนซือจอมแท็กติกอย่างแท้จริงการตัดสินใจจับกราเฟนแบร์กมาปักหลักในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับได้ปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของเขาออกมาอย่างสมบูรณ์แบบพัฒนาฝีเท้าแบบก้าวกระโดดจนกลายเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางที่ทีมจะขาดไปไม่ได้ หากฤดูกาลที่แล้วว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับฤดูกาลนี้ก็คือการยกระดับสู่ World Class โดยเฉพาะฟอร์มการเล่นในศึกเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ที่เขาโชว์ฟอร์มดุจเทพประทานทั้งคุมเกมอยู่หมัดและยังเติมขึ้นไปซัดประตูชัยสุดสวยตอกย้ำคุณภาพที่เหนือชั้นของเขา เสียงจากอัฒจันทร์จากดิวสุดคุ้มสู่แข้งระดับโลก ฟอร์มอันไร้ที่ติทำให้เสียงชื่นชมดังกระหึ่มไปทั่วโลกโซเชียลมีเดียแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ได้มองว่าเขาเป็นแค่มิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอีกต่อไปแต่หลายคนเชื่อมั่นว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของยุโรปและกล้าประกาศว่าเขาคือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบัน แฟนบอลรายหนึ่งโพสต์ข้อความที่ถูกใจคนทั้งโลกออนไลน์ว่า มันบ้ามากที่ไรอัน กราเฟนแบร์กคือหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกแต่กลับแทบไม่มีใครพูดถึงเขาเลย กระแสเรียกร้องให้สโมสรมอบสัญญาฉบับใหม่เพื่อรั้งสมบัติล้ำค่าชิ้นนี้เอาไว้กับทีมตลอดไปจึงดังขึ้นเรื่อยๆเพราะนี่คือการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าเกินราคาอย่างแท้จริง แผนถนอมเพชรเม็ดงามของสล็อตแน่นอนว่าฟอร์มดีแค่ไหนร่างกายก็ต้องได้รับการดูแลอาร์เนอ สล็อตรู้ดีถึงเรื่องนี้เขาจึงตัดสินใจพักกราเฟนแบร์กในเกมคาราบาวคัพที่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันเพื่อป้องกันอาการอ่อนล้าสะสมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปลายฤดูกาลก่อน โดยเขาจะได้พักพร้อมกับคีย์แมนคนสำคัญ4รายอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้โมเมดซาลาและโดมินิก โซบอสไลซึ่งการพักพร้อมกันกับแข้งระดับท็อปของทีมเช่นนี้ก็เป็นการยืนยันสถานะผู้เล่นที่ขาดไปไม่ได้ของเขาไปในตัวนะโอ้ มันก็คือจังที่แฟนบอลเบาแหละครับพี่น้องเอ้ยมิดฟิลด์เบอร์หนึ่งของโลกแหละครับไผสีดังทำอันการเป็นแบกครับสมองเนี่ยผมหายังบ่พออยู่ เราปิดท้ายกันที่ขนลุกเอเกติเก้ยอมรับสุดถึงบรรยากาศเดอะคัพที่แอนฟิลด์ ฮูโกเอเกติเก้หัวหอกคนใหม่ของลิเวอร์พูลเปิดใจว่ารู้สึกถึงพลังของสาวกเดอะคลับที่สนามแอนฟิลด์และต้องการยิงประตูทุกเกมเพื่อพาพลพรรคหงส์แดงเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จให้ได้ ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสในวัย 23 ปีเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมหลังตะบันไป4ประตูและทำ1อาซิสต์จากการลงสนาม 7 นัดรวมทุกรายการและทำงานได้อย่างน่าประทับใจกับภาพรวมในการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีม ในเกมล่าสุดที่เอาชนะเอเวอร์ตัน 2-1 เอกิติเก้ก็โชว์ความเฉียบขาดด้วยการซัดไป1ประตูโดยหลังจบเกมแฟนบอลหงส์แดงก็ได้แต่งเพลงให้กับเจ้าตัวเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขากลายเป็นขวัญใจในถิ่นแอนฟิลด์ได้อย่างรวดเร็วเอเกติเก้บรรยายถึงความรู้สึกว่าสุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆแน่นอนว่าผมรู้ว่าเกมนี้สำคัญมากสำหรับแฟนๆดังนั้นชัยชนะในวันนี้จึงสำคัญผมรู้สึกว่ากองเชียร์ส่งเสียงดังมากในวันนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ภาคภูมิใจและผมมีความสุขมากเราต้องสู้ต่อไปมันเป็นครึ่งแรกที่ดีเมื่อพวกเขากลับมาได้มันค่อนข้างยากกับการรักษาสกอร์ 2-1 แต่เราก็แค่รักษาสภาพจิตใจให้แข็งแกร่งไว้จนถึงนาทีสุดท้ายและผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างในตอนท้ายนอกจากนี้เอเกติเก้นะครับยังได้แสดงเห็นถึงความกระหายในการเป็นผู้ทำประตูโดยกล่าวว่า ถ้าถามผมผมอยากยิงประตูทุกเกมเกมไหนที่ผมยิงไม่ได้ผมก็จะพยายามหาทางสร้างความแตกต่างอยู่เสมออาจเป็นโอกาสทำประตูแอสซิสต์หรือวิ่งเพื่อสร้างพื้นที่ให้กับผู้เล่นคนอื่นเพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือทีมและวันนี้ก็คือ3แต้มเอเกติเก้กล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 22 กันยายนนะครับหวานเจี๊ยบลิเวอร์พูลนำ5แต้มไปหากินยังแซ่บๆฉลองดักพี่น้องเอ้ยแล้วกลับมาพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลได้ใหม่ช่วงเย็นนะจ๊ะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ